สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจากอำเภอนาเชือดนะครับ นาเชือดจังหวัดมหาสารคามนะครับ ได้มาซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับ นี่ครับมาซื้อถึงหน้าร้านนะครับ ลูกค้า อำเภอนาเชือดจังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้ากันแล้วนะครับผม นี่นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ รุ่นมือหมุนนะครับ155นะครับ ราคานี่ ครับผมราคา29,900 บาทนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ เครื่องยนต์นี้ประกอบผลิตในประเทศไทยนะครับ ผม รับประกัน2 ปีนะครับ รับประกัน2 ปีครับ Made in Thailand นะครับ ก็ เติมน้ำมันเครื่องนะครับผมให้ลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้ามารับเองนะครับนี่นะครับ รถลูกค้า ขับมาจากอำเภอนาเชือดนะครับ จังหวัดมหาสารคาม ก็น่าจะ100 กว่าโลอยู่ครับ ไอ้ดาคือเด็ดขี่หกล้อมากเนี่ย
ต่อภาษี
ฮะ
ต่อภาษี
อ๋อ
มาเนี่ยจะไปจอดบ้านหนูขึ้น เอาไปเนี่ยรถแอร์เต็ม
หนูขึ้นใส่
ขึ้นหน้ารถขับในหลงในอย่าง
บอกเขามันคือขึ้นได้ปะ
ไปในหน้ารถ
อ๋ออยู่จอดที่สวนปะ
ที่สวน
อ๋อเสียไปจอดใส่ปะเนี่ย
ไป ขี่เขาห้องเมาห้องเศร้า
บอก
แรกก็เขาบ้าน
เออเอา ว่าอยู่เห็นบางในกล่องรถมาจอดนี่วะ
ไปไงไปดำไปวันที่เก่า
เอาของวะ มันที่เก่ากันปะ ของเต็มปะวะ ฝากเอาหางมานะ
แล้วถามมึงที่หรอ
เฮ้ยถามมึงอยู่ นะครับรถลูกค้านะครับ มารับเองครับวันนี้ เติมน้ำมันนะครับดีเซล B7 นะครับ เครื่องยนต์ก็ รับประกัน 2 ปีนะครับผม รับประกัน 2 ปีจากทางบริษัทนะครับ ประกอบในประเทศไทยนะครับผม บ่ดับเลยบ่ครับรถ
บ่ดอกครับมันไก่แล่นไก่นะ
มันไกลวะ <laughs>
ไม่จะใส่เลย
มาจะน่าเชื่อ
โอ้โหบ่ไกลนะเชือก
บอกข้างเขาเนี่ยเราปักพีเวสแล้วลงหน้าลงหลังอยู่
เราออกไปแล้ว
บอกข้างเลย
เราเนาะเอายังตลาด
บอกข้างเขาเนี่ย
เอาลองข้ามเขานี่นะ
ผมว่าแล้วGPS มันพาผมไปไสเข้าไปป่านี่ไง
รัดป้ามันเลยครับ
บ่อยู่นี่ล่ะอยู่อำเภอนี่หาร้านนะเอ้า คือว่าร้านอยู่หน้าที่ว่าการมันคือพาเข้าป่าว่ะ
อ๋อ
สิฮอดแล้วเด้ครับ
อ๋อครับครับ
เขายังตลาดอะไร
มีอยู่ 125น่ะหลาย
ครับมาดูกันต่อนะครับผม เดี๋ยวมาลองเครื่องนะครับ
ไปยังบอกว่าควร
คาวาม่า155นะครับนิวพัท15แรงนะครับผม โอเคครับ นะครับลองเครื่องประมาณนี้นะครับผม เครื่องยนต์ ดีเซลคาวาม่านะครับ แล้วก็จะเอาใส่รถลูกค้านะครับทีนี้ เอาหมุนรถไว้เรื่องเดียวไป ไปกดบ่ บาดมาเบิ่งหลังไอ้เพิ่นเด้อ ใช้รถ
ตายแล้ว
นี่นะครับเอาขึ้นรถลูกค้านะครับผม
เพิ่มนะครับ
นี่นะครับ เอาขึ้นรถลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม
อย่าไปใส่3 ลิตรไปใส่3 ลิตร
ลูกค้าอยู่อำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับผม
ตัวหลาย
วิ่งมารับเองนะครับ วันนี้
มาใส่3 ลิตร
ราคาก็ 29,900 บาทนะครับผมเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ถ้าเขานี่ใส่ เปลี่ยนไป ครับ ใส่
ครับผม
ห่อได้ก็ได้ ครับเขาเบิ่ง
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องยนต์นะครับดีเซลคาวาม่านะครับ มีตั้งแต่110นะครับ120 140 155 180นะครับ มีทั้งมือหมุนทั้งไดสตาร์ทนะครับผมก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 0811206955 นะครับผม ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง ถ้าอยู่ไกลก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็ ขับรถไปส่งเองก็ได้นะครับผมประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ